ครับ
FA ครับนะครับประจำฤดูกาล
นัดแรกรอบแรกวันนี้ เมืองเลยยูไนเต็ดครับนักรบเมืองเซไลวันนี้
2024 ถึง 2025 นะครับ ซึ่งวันนี้จะเป็นการแข่งขัน
เปิดสนามเหย้า
ระหว่างทีมเมืองเลยยูไนเต็ดนะครับ
นัดแรก ของฤดูกาลนี้
เจอกับที่มีเด็กๆนะครับเดินจูงมือบอกกับนักเตะเป็นภาพที่สวยงามนะครับ
ก็ ในวันนี้ เทโรนะครับก็มาใน
เมืองเลยยูไนเต็ดมีการปลูกในนัดนี้นะครับก็ท่านณัฐวุฒินามม่วงนะครับ
รายนามผู้เล่นของ MUANGLOEI ยูไนเต็ดครับเจ้าบ้านวันนี้ประกอบไปด้วย
ผู้ช่วยผู้ตัดสินที่ 1นะครับ ท่านสอนรามอยู่จริงนะครับผู้ช่วยผู้ตัดสินที่2 ได้แก่ท่านสุภรัตน์นินเกตนะครับ
ธนากรสถานพงศ์หมายเลข 7 อันจาเบอรี่หมายเลข
ผู้ตัดสินที่4 ได้แก่มนัชชัยจันวงศ์นะครับ
9 อาลียูมิเชลอับดุล หมายเลข 11 ภาคินัยนามีชัย
match commissioner ได้แก่ท่านบรรพตป่วงศรีนะครับแล้วก็ referee assessor นะครับได้แก่
หมายเลข 13 ชันชัยผลจำเริญหมายเลข 16 เจษฎากันหา หมายเลข 20 พีรวิทย์คิดรอบ หมายเลข
ท่าน
22 อิสลูฟันดอรแม
ณัฐนัยเทพสุภานะครับ
หมายเลข 23 ทวีชัยเกลี้ยงเก่าหมายเลข
และก็
24 ชัยวัฒน์ฤทธิศักดิ์กัปตันทีมครับ
วันนี้
และผู้รักษาประตูพิทักษ์พงษ์จันอ่วม หัวหน้าผู้ฝึกสอน
ไทย
กิตติคุณบุตร ส่วนรายนามผู้เล่นของทีมเยือนนะครับโปลิศเทโรวันนี้ประกอบไปด้วยผู้อำนวยการสโมสรฟุตบอลเมืองเลยยูไนเต็ดครับกำลังรวมพลังเรียกพลังใจนักฟุตบอลลงไปสู้ศึกในวันนี้ครับเลยยูไนเต็ดก็
หมายเลข 1 นี้ก็ต้องร่วมแรงร่วมใจนะครับปลุกใจกันนะครับ
ประเดิมสนามนัดแรกครับสำหรับสนามเหย้า ปากินายย้อนกลับหลังมา อิสลูฟัน พีรวิทย์ยอดไปหน้าประตูโอ้โหแรงเกินครับออกหลัง ก็เป็น เปิดยาวหยอดไปที่เสาสองโมงลูกนี้โอ้โหมันลึกเกินไปครับพยายามจะมงเข้ามาข้างในนี่ไม่ทันแล้ว ดูอีกครั้งครับกะเล่นไปที่เสาสองครับ ก็จะให้มงตั้งเข้ามาแล้วก็บอลนั้นไปหล่นที่บริเวณหัวไหล่ออกหลัง เจษดาเปิดหยอดมาลูกนี้ขึ้นโมงโอ้โห ครั้งแรกครับที่ใกล้เคียงเลย เจ้าศักดิ์ โอ้โหเปิดมาลูกนี้อาลียูเปิดโอ้โหไม่เปิดครับล็อกยิง ไม่ส่งเพื่อนครับลูกนี้โอ้โห เข้าหน้าต่างนะครับไปฉลับผู้เล่นของโปลิศเทโรครับเนี่ยครับล็อกเข้าซ้ายแล้วก็ยิงนี่ครับไปฉลับ เดชอีกทีอภิเดชเปิดเข้ามาลูกนี้จับบอลได้แล้วครับพินโยอินพินิจจะกระชากนี้พินโยตะลุยเข้าไปไม่ผ่านยิงลูกนี้โอ้โห เน่งๆคนเดียวเลยครับ ยิงหลุดกรอบออกไปอย่างเหลือเชื่อเลยครับโอ้ทะลักไปครับ กะเล่นเสาสอง พิทักษ์พงษ์จันอ่วมของเมืองเลยยูไนเต็ดนั้นได้แต่ยืนดูแล้วครับ วัดฤทธิศักดิ์แทงต่อครับโอ้โหอาลียูไปแล้วอาลียูเปิดต่อลูกนี้โอ้โหสวยครับไม่ยิงยิงโอ้โห โอ้ยข้ามคานได้ยังไงครับ ดูอีกครั้งครับลูกนี้นี่แทงต่อกันสวยมากแล้วก็ไม่ยิงครับตบเข้ากลางนี่โล่งๆแล้วครับ ปากินไล นามีชัยครับยิงข้ามคานยังเหลือเชื่อโอ้โห โอกาสทองครับจ่ายมาอย่างสวยเลย โอ้โหนี่ครับฝนตกหนักมากโอ้โหโล่งเลยครับตรงนี้เปิดหยอดไปที่ริมเส้นมงสกัดไม่ได้โอ้ยโดนกระแทกครับผู้ตัดสินให้เล่นต่อ ลุกขึ้นมาแล้วก็เปิดลูกนี้พุ่งพุ่งบอลฉลับครับโอ้โห บอลตก แทงต่อเข้ามาเอาหลุดแล้วครับโอ้โหลูกนี้โอ้โหยิงติดเซฟโอ้โหเจษฎากันหาพลิกออกมาได้ เกือบเสียบอลครับ super save ครับเอซัดดี้ยิงตกพื้นก่อนครับพิทักษ์พงศ์ อภิเดชลูกนี้เปิดพุ่งมาโอ้โห นี่แอบยิงเลยครับนี่ โอ้โห ลูกนี้ผู้ตัดสินให้เป็นลูกได้เปรียบแทงต่อเอาแล้วครับไปแล้วพาคีในยิงโอ้โห หลุดอีกแล้วโอ้ยผู้ตัดสิน ให้เป็นลูกเตะมุมครับโอ้โหเป็นโอกาสครั้ง คินใน ลูกนี้ครับดูทะลุไปหมดแล้วก็แตะ หนึ่งจังหวะแล้วก็ยิงด้วยเท้าขวาครับโอ้โหไปติด ผู้เล่นของ โปลิสเทโรครับสกัด ออกหลังไปได้อย่างบุดหวิด เจษฎากันหา ปั่นลูกโด่งขึ้นมาย้อยๆอาลียูมงโอ้โหมงคนเดียวแล้วครับนกหวีดหมดเวลาเลยครับครึ่งแรก
แข่งขันนะครับก็เป็นว่าเมืองเลย
ก็ยังเสมอกันอยู่
เสมอกับโปลิศเทโรเอฟซีนะครับ
0-0ครับ เมืองเลยยูไนเต็ดกับโปลิสเทโรฟุตบอลช้าง
0-0นะครับจากช่วงพักครึ่งนะครับก็เดี๋ยวมาชมการแข่งขันในช่วง
FA คัพฤดูกาล 2024 2 5 พีโยควิท คิดรอบ สำหรับสายใต้ฟ้าเป็นมิสดาสายใต้ฟ้านะครับ เปิดมาลูกนี้เข้ามือโอ้โหรับไม่อยู่ยิงลูกนี้โอ้โหสกัดผูกขีดกันอยู่ ผู้กำกับเส้นยกธงอะไร ผู้ตัด เปิดไปหน้าประตูโมงเสยลูกนี้หลุดไปแล้วโอ้โห ล้ำหน้าไปก่อนแล้วครับอาลียูไม่ได้ประตูครับลูกนี้ อิสลูฟานเปิดฉลับลูกนี้ยังได้ โอ้โหผู้รักษาประตูมาสกัด ปะทะกันลูกนี้ได้ฟาวครับ โอ้โห เจษฎา ปั่นเข้ามาลูกนี้ขึ้นมงโอ้โหยังได้อยู่แถวสอง อันจาบุรีย้อนกำลังมา เปิดเข้ากลางมงลูกนี้ย่อยโอ้โห โอ้โหมิสตาสายใต้ฟ้าครับ มิสตาสายใต้ฟ้าโมงลูกนี้เสียบ เสาเข้าไปอย่างสวยงามให้เมืองเลยยูไนเต็ดขึ้นนำครับ 1-0 โอ้ดูภาพช้าลูกนี้ครับ
เมืองเลยยูไนเต็ดขึ้นนำ 1-0 นะครับจากการยิงของ
หยอดมาเนี่ยมิสดา ยืนโล่งๆครับเปิดโดยชาญชัยผลจำเริญโอ้โหดันขึ้นมาสูง โอ้โห มิสดาครับ เป็นตัวสำรองที่ลงมาในครึ่งเวลาหลังนี่เองนะ โอ้โห โมงได้เฉียบขาดครับ ริมเส้นฝั่งขวา เปิดยาวขึ้นมาเอาละครับได้บอลลูกนี้สับขาหลอกอยู่ อุ้ยให้ยิงโอ้โห สิทธิโชคทัศนัยครับกัปตันทีม
โปลิศเทโร FC ขอเปลี่ยนตัวนะครับ
สุริยา ทาตาครับ
หมายเลข16นะครับสรรัตน์แซ่ตั้งออกนะครับ
กว่าครับ MLUTD อัมพรชัยพงศ์เปิดออกไป อันจาเบอรี่ย้อนกลับหลังมาอัมพรยิงโอ้ยโอ้โห อัมพรชัยป้องครับลูกนี้ กะหยอดข้ามศีรษะครับแต่ว่า โดนปัดออกไปได้โดยสราวุธกองลาบครับผู้รักษาประตูเนี่ยครับย้อนเกือบแล้วครับ โอ้โห super save ครับ ถ้ากว่านี้เนี่ย อาจจะไม่แน่ครับ อัมพร สมองกัดไว้เต็มๆแล้วก็ลูกนี้โอ้โหหลุดไปแล้วเอสซาดิ ยิงลูกนี้ โอ้โหเอาจนได้ครับโอ้โหโปลิศเทโรโอ้โห เป็นผู้เล่นที่ลงมาใหม่ครับมา อธิพงศ์กิจคามครับตัวสำรองคนสุดท้ายโอ้โห สัมผัสบอลครั้งแรกครับเนี่ยยิงเข้าประตูเลยครับ
โปลิศเทโร FC นะครับเกือบหลับนะครับแต่กลับมาได้นะครับ
เป็นผู้เล่น
ตีเสมอจนได้นะครับจากการยิงของหมายเลข18 นะครับอนิพงศ์กิจขาว
เป็นผู้รักษาประตูนะครับเนี่ย แต่ว่าเติมลงมาเป็นศูนย์หน้า โอ้โหอธิพงศ์กิจคามครับ ตีเสมอใน2 นาทีสุดท้ายโอ้โหน่าเสียดายครับMLUTDเจ้าบ้านโอ้โหสไลด์ เล่นสไลเดอร์ฉลองเลยครับ ครับ โอ้โหทั้งสองทีมเสมอกันอย่างสนุกครับ
หมดเวลาการแข่งขันนะครับก็เป็นอันว่าเมืองเลยยูไนเต็ดครับเสมอกับโปลิศ เทโร FC ไป
ต้องหาผู้ชนะด้วยการยิงจุดโทษครับคู่นี้
1-1 นะครับ เมืองเลยยูไนเต็ด ยิงได้ก่อน
มิสดายิงโอ้โหเข้าครับ นี่ครับก็ดูภาพช้าครับแต่ ก็ไม่ได้หนีตัวอะไรมากแต่ว่าน้ำหนักแรงครับ ออกไปทางมุมซ้ายของสราวุธกองลาบ มันเป็นน้ำกันแทบจะทุกจุดของสนามแล้วครับตอนนี้ พิชิตชัยยิงโอ้โหไม่พลาดเช่นเดียวกันครับตีเสมอเป็น1-1 ประตูต่อ2คนที่สองของ MLUTDครับเซรวันอันจาระบี มีปัญหาครับ ยิงโอ้โห เสียบเข้ามุมครับไปทางซ้ายของสราวุธกองลาบ นี่ครับ แปเสียบ เสาประตูทางขวาของตัวเองครับทางซ้ายของสราวุธ คนที่สองของโพลิสเทโรโดย หรือจะจุบครับ จะยิงทีมบ้านเกิดครับ พินโยยิงโอ้โห ติดเซฟครับ เอาละครับ พิทักษ์พงษ์จันอ่วมโอ้โห เซฟลูกนี้ ดูอีกทีครับพินโยถอยไม่ไกลครับ239แล้วก็ยิงกะเล่นทางขวาของพิทักษ์พงษ์แต่ว่าเดาทางถูกครับพุ่งเซฟออกไปนี่โอ้โหสะใจครับพิทักษ์พงษ์ ยิงโอ้โห แต่เข้าง่ายๆครับ ไปคนละทางกับผู้รักษาประตูสราวุธกองลาบ ขึ้นนำ 4-1 ครับตอนนี้ สพลน้อยวงครับจะยิงลูกนี้ อันนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นตำแหน่งกองหลังครับมายิง สพลยิงโอ้โห ไปคนละทางครับ ตามมาเป็น3 ประตูต่อ ดูอีกทีครับสพลยิงนี่ หลอกพิทักษ์พงษ์ไปคนละทางเลยครับ คนที่4ของ MUANGLOEI UNITED อันจะเป็นอาลียูครับ นักเตะชาวไนจีเรีย อาลียูยิงโอ้โห โล่งเลยครับโอ้โหอาลียูสลาวุธกองลาบนั้นพุ่งไปถูกทางครับแม่แฟนบอล MUANGLOEI UNITED มีเสียววาบ โอ้โหนี่ครับ บอลก็ไม่ได้แรงมากครับแต่ว่าเสียบมุมลูกนี้เบียดเสาเข้าไป พุ่งถูกทางครับสลาวุธ คนที่4ของโพลิสเทโร ทำแอสซิสต์นะครับให้ อธิพงษ์นั้นเอสซาดี ยิงลูกนี้ เข้าง่ายๆครับ พิทักษ์พงศ์ก็ไปคนละทาง3-5ครับ3 ประตูต่อ 5 4-5ครับขออภัยด้วยโอ้โหสับสนครับช่วงนี้ขออภัยด้วยครับท่านผู้ชมมัน รวมประตู ช่วงเวลาปกติก็1ครับคนละ1โอ้โหต้องทรงตัวให้ดีครับ บริเวณ จุดโทษนี่มัน เขาก็ชนะเลยครับธนากร ยิงเรียบร้อยครับโอ้โห MLUTD ครับ เอาชนะโปลิศเทโร
เป็นว่า
ด้วยการยิงจุดโทษครับ
ต่อในศึกช้างยูโรครับประจำฤดูกาล 2024
6-4ครับโอ้โหผ่านเข้ารอบต่อไป
การขายเป็นที่ระทึกเลยนะครับ
ได้สำเร็จครับเจ้าบ้าน
ถือว่ายอดเยี่ยมมากเลยครับ
MLUTD โปลิศเทโร
ขอนแก่น FC ครับแฟนบอลก็อยากให้มาชมกันเยอะๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ส่วนทีมเยือนนะครับ
สกอร์รวม 6-4ครับ
โปลิศเทโรก็จะเจอกับพัทยายูไนเต็ด
หลังจากนี้แฟนบอลก็จะได้
ขอเสียงปรบมือ
ชม
ทั้งสองทีม
ฟุตบอลไทยลีก3นะครับจะเปิด
ขอบพระคุณมากเลยครับ
ฤดูกาลอย่างเป็นทางการในสัปดาห์
ก็ขอขอบพระคุณ
นี้แล้วนะครับถ้าผิดพลาดประการใดยังไงก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ
นักรบเซไล ไม่ว่าใครหน้าไหนพวกเฮานั้นไม่เคยยานภัย